สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเบนจะมีโปรโมชั่นพิเศษของบริษัท Dr.JiLL นะคะ ได้ของแท้ถูกแถมคุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ลดเกิน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าในช่องทางไลน์เป็นพิเศษ แล้วก็เจาะลึกผลิตภัณฑ์ Dr.jill Advanced Cream ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Dr.jill Advanced Cream นะคะ ผ่านการรับรองงานวิจัยกว่า100งานวิจัย แล้วก็ปกติบริษัท Dr.JiLL เขาจะพัฒนาสูตรขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ดีต่อผิวหน้าคุณลูกค้านะคะ ตอบโจทย์ในวัย 40 ปีเป็นต้นไปนะคะ ตัวนี้จะมีสารสกัดนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะส่งผลได้ดีเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นเนื้อครีมกึ่งเจล boost ผิวเร่งด่วนให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วยสิ่งสำคัญ เพราะว่าปกติแล้วสินค้าทุกตัวเนี่ยปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มคุณหมอ ไม่ระคายเคืองผิวคนท้องสามารถใช้ได้นะคะ ลูกค้าสังเกตไหมปกติใช้คำว่า Advanced Cream ก็จริงแต่เนื้อครีมเขาบางเบานะคะ ขนาด 30 ml ลูกค้ามาดูเนื้อครีมพร้อมกัน เดี๋ยวเบนจะให้ดูนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้เองด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะดูเนื้อนะนี่เป็นเนื้อครีมที่บางเบามาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ซึมซาบดี ซึมซาบไวนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วย เห็นไหมคะ แล้วก็ยังคงความชุ่มชื่นด้วย แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะตอนนี้แม่เป็นอายุ 70 กว่าเขาก็ใช้เหมือนกันนะคะ สิ่งสำคัญเรื่องกลิ่นแทบไม่มีกลิ่นเลยอะดังนั้นคนที่คิดว่าไม่ชอบพวกมีกลิ่นน้ำหอมหรืออะไรเนี่ย ยิ่งใช้ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วก็ขนาด 30 ml นะคะ แล้วก็มีเลขที่จะแจ้งเขาจะมีสารสกัดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็จะมีตัว NovoRetin เนี่ยเกี่ยวกับในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ลดริ้วรอยได้ไวนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอีกมากมายนะคะ ขนาด 30 ml นะคะ โปรโมชั่นที่เบนแนะนำนะคะ ก็คือ 1 กระปุกเบนจัดโปรอยู่ที่ 950 บาท ข้างใต้ก็จะมีโค้ดด้วยนะคะ 2 กระปุกอยู่ที่ 1,800 บาท เบนแนะนำลูกค้าลองปรับเปลี่ยนลองใช้ดู แล้วก็จะส่งผลได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ผิวกระจ่างใส เห็นผลภายใน 28 วันริ้วรอยตื้นขึ้นเลยนะคะ เบนขอเรียกอันนี้ว่าครีมของแม่แอปทักษะออนแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับ Dr.jill Advanced Serum นะคะ ก็จะเป็น Growth Factor Stem Cell นะคะ มีกุหลาบองุ่นออร์แกนใบบัวบกเนี่ยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดที่ดีเหมือนกันใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนใช่ไหมคะ ที่ลูกค้าใช้กันก็คือเซรั่มแม่แพทมาริโอเนี่ยนะคะ ก็คือปกติเบนจะดึงโปรโมชั่นมาให้ 20 เซตในรอบนี้นะคะ และเบนจะไม่ปรับราคาด้วยสำหรับลูกค้าที่ใช้อยู่เบนอยากให้ลูกค้าได้โปรโมชั่นประหยัดไปนะคะ เดี๋ยวเบนจะมีอาทิตย์หน้าจะมีเข้ามาลูกค้าสามารถจองรอบนี้ได้เลยนะคะ ปกติตอนนี้ก็คือ 1 ขวด 990 บาท 2 ขวด 1,800 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นแพ็คคู่ปกติทั้งปีอะอย่างเมื่อก่อนแพ็คคู่ 1,690 หรือ 1,890 เบนยังจัดโปรให้นะคะ 1 แพ็ค 2 ขวดในราคา 1,291 บาท จัดส่งฟรีนะคะ ตกเฉลี่ย 1 ขวด 645 บาท ลูกค้าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่จะมี 20 เซต รอบนี้รอบสุดท้าย จะไม่มีการต่อโปรให้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนเป็นเซรั่มคุณหมอ แล้วก็เนื้อสัมผัสบางเบาเป็น essence บางเบาเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ในไลน์ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่เลยนะคะ1แพ็ค2ขวดไม่จำกัดจำนวนนะคะ1แพ็ค2ขวด 1,291 บาท แต่ถ้าลูกค้าต้องการโปรกันแดดเข้าไปเพิ่มปุ๊บนะคะ Dr.JiLL 2บวกกันแดด 1 อยู่ที่ 1,490 บาทจะส่งฟรี โปรหมดโปรไปตั้งแต่ช่วงธันวาคมเม้นจัดโปรส่งท้ายรอบนี้ให้กับสุดท้ายในช่องทางไลน์ลูกค้าจะได้ใช้กันยาวๆ กลางปีนี้ลูกค้ายังจะได้ใช้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียส่วนต่างที่ซื้อ 2 ขวดในราคา 1,800 บาทนะคะ เพราะว่าบางท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Dr.JiLL Advanced Serum ในระยะหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันเฉยๆนะคะ ดังนั้นลองสลับปรับเปลี่ยนเสริม ใช้วิธีของเบนนะคะ วิธีที่1คือใช้ Dr.JiLL Advanced Serum เช้ากับก่อนนอน แล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไป boost ผิวนะคะ เข้าไปทาก่อนนอน หลังจากที่ใช้ Dr.JiLL Advanced Serum ใช้ตัวนี้เป็นระดับที่2 Advanced Cream เบนแนะนำนะคะ ส่งผลได้ดีจริงๆ แล้วก็เป็นรองรับงานวิจัยไม่ระคายเคืองผิวเลย ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดโปรดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ของที่เขาพัฒนาสูตรขึ้นมา ใช้ควบคู่กันนะคะ ผลตอบรับลูกค้าจะส่งผลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้โปรโมชั่นดี เดี๋ยวเบนจะทำคลิปที่ 2 อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าคลิปนี้อยากจะให้ลูกค้าเปิดใจกับตัว Dr.JiLL Advanced Cream นะคะ ตัวพัฒนาสูตร แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ยังคงชอบ Dr.JiLL Advanced Serum ก็สามารถใช้ควบคู่กันได้ และเบนก็ยังแนะนำโปรแพ็คคู่ในราคาประหยัดลูกค้าจะได้ใช้ควบคู่กันไปในราคาประหยัด แล้วก็ส่งผลได้ดีเกี่ยวกับริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใส เพิ่มการสร้างคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าเราช่วงอายุ 40 ปีเริ่มเป็นต้นไปคอลลาเจนเริ่มน้อยลงดังนั้น ใช้สูตรที่พัฒนาขึ้นไปจะส่งผลรวดเร็วได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าที่สั่งไปรอบก่อนลองใช้แล้วลูกค้าจะต้องคิดเหมือนเบนว่ามันใช้ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะต้องกลับมาสั่งซื้อซ้ำแน่นอนนะคะสำหรับ Dr.JiLL Advanced พัฒนาสูตร รุ่นใหม่ Advanced Cream นะคะ แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับ Dr.JiLL Advanced Serum ได้เลยนะคะ ส่งผลได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ